บรรยากาศฝนตก วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา สองห้าหกหก ค่ะ พามาดูบรรยากาศฝนตก ตกตั้งแต่เมื่อคืน อันนี้ที่บ้านห้วยสงคราม ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะคะ พามาชมบึงบรรยากาศที่บึงกาฬ วันนี้จะมาดูวิธีพาพามาทำวิธีเพาะเมล็ดผักบุ้ง หลังจากเมื่อคืน เอาเมล็ดผักบุ้งแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เตรียมผ้าชุบน้ำหมาดๆแบบนี้บิดออก เทน้ำทิ้งเลย เทน้ำทิ้งเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการก็จะเกลี่ยออก เราจะทำการเอาผ้าห่อไว้ อ่า เขาจะให้ห่อไว้สองคืนนะคะ จนกว่าผักบุ้งของเราจะมีรากขาวๆโผล่มานะคะ จะห่อไว้แบบนี้ ทิ้งไว้แบบนี้สองคืน แต่เราต้องคอยพรมพรมผ้าของเราให้เปียกอยู่ตลอดให้ชุ่มอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะคะว่าผ่านไปสองวันจะเป็นยังไง